ก็สรุปหลังเกมครับทีมชาติไทยของเราครับสามารถที่จะเอาชนะทีมชาติเวียดนามไปได้นะครับก็ต้องเป็นบอกว่าทีมชาติไทยของเราเนี่ยเป็น U21 ชุดผสมนะแต่ว่าแกนหลักของเราเนี่ยก็เป็น U21 ซะเป็นส่วนใหญ่เลยนะครับส่วนทางฝั่งเวียดนามเนี่ยก็เป็น U21 แหละครับเพื่อนๆนะครับคือจริงๆแล้วเนี่ยมันก็ไล่ๆกันเลยนะลักษณะตัวผู้เล่นเนี่ยก็ใกล้เลี่ยใกล้เคียงกันนะครับในช่วงอายุนะครับซึ่งเราก็สามารถเอาชนะไปได้นะครับ3-1 เซตนะโดยเซตแรกเนี่ยมีใจเสียนะเพื่อนนะมีใจเสียนะครับทางฝั่งเขาเนี่ยเอาชนะเราไปได้20-25 นะครับเซตที่2เราชนะ25-16 เซตที่3เนี่ย25-22 และเซตที่4เนี่ย25-19 นะครับซึ่งเอาจริงๆแล้วก็มีเซตแรกเซตเดียวแหละที่เราอาจจะดูตื่นๆไปบ้างดูหลุดฟอร์มไปบ้างนะครับแต่ว่าโดยส่วนตัวแล้วเนี่ยกลับมาเกมอื่นๆนะครับเซตอื่นๆเนี่ยเราสามารถทำได้ดีเลยนะครับวันนี้สิ่งที่ต้องชื่นชมแบบสุดๆครับเพื่อนๆเราเสิร์ฟ ace ไป10ลูกครับ เสิร์ฟ ace ไป10ลูกเลยนะต้องบอกว่าเป็นผลงานที่ดีมากๆนะครับกับการเสิร์ฟ ace ของเรานะครับแล้วก็ แต้มเนี่ยเราได้ไป95เขาได้ไป82นะครับแล้วก็การโจมตีเรา56เขา48การ error นะครับฝั่งเขาเนี่ยเหมือนจะ error เยอะกว่าเรานะ error ไป24นะครับทำให้เราได้แต้มจากตรงเนี้ยมา24นะครับเรา error ไป15ถือว่าเรา error ได้ดีได้น้อยกว่าเขาอะถือว่าผลงานก็โอเคกว่านะครับแล้วก็ในเรื่องของการบล็อกนะครับวันนี้เราบล็อกอาจจะไม่ดีเท่าเขานะเพื่อนนี้ต้องยอมรับนะครับฝั่งเวียดนามเนี่ยบล็อกไป17ส่วนเราเนี่ยบล็อกไป5ก็เป็นสิ่งที่เราจะต้องไปเพิ่มเติมนะครับแต่สิ่งที่วันนี้โอ๊คมองว่าทีมชาติไทยเราดูดีกว่าเวียดนามนะขออภัยครับเพื่อนๆก็เรื่องเกมรับครับโอ๊คว่าเกมรับวันนี้เราเหนียวมากนะครับแล้วก็จังหวะการโจมตีเนี่ยถือว่าเราทำได้ดีเลยทีเดียวนะครับวันนี้คนที่ผลงาน peak ๆเนี่ยที่โอ๊คมองเห็นได้นะน้องบีมกาญจนาเนี่ย peak มากเพื่อนๆ บีมกาญจนาเนี่ย peak สุดๆแล้วก็เป็นทางด้านของขวัญนภัสก็ผลงานดีนะน้องหยกจริงๆแล้วเนี่ยโอ๊คว่าก็อยู่ในเกณฑ์ที่โอเคนะมีบางจังหวะที่อาจจะเขาเรียกว่าโดนกดดันไปบ้างครับแต่ว่าโดยรวมแล้วน้องหยกก็ไม่ได้ขี้เหร่นะครับในมุมของโอ๊คก็ถือว่าใช้ได้ในระดับหนึ่งเลยแล้วก็จะมีบอลเร็วโอ้โหภัทรวดีนะน้องจูนะคนนี้โอ๊คว่าผลงานดีเลยครับ น้องจูผลงานดีเลยทำได้อย่างยอดเยี่ยมนะครับแล้วก็วันนี้นะครับทางด้านของทิพย์สุดาก็ถือว่าเป็นอีกหนึ่งคนที่ผลงานเฉิดฉายพอสมควรขวัญนภัสมีจังหวะทุบลูกหนักให้เห็นนะครับก็ยอดเยี่ยมลิเบโร่ของเราวันนี้ถือว่ามีความเหนียวพอสมควรเลยนะพอเล่นกับชุดอายุที่มันใกล้เคียงกันเท่าๆกันนะครับโอ๊กว่าลิเบโร่ของเราก็เหนียวใช้ได้เลยนะครับแล้วก็ หลายๆคนเนี่ยทำผลงานได้ดีมือเซตวันนี้ก็ใช้ได้นะชดันทรเนี่ยทำผลงานได้ดีนะครับถือว่าเราก็สามารถที่จะเก็บชัยชนะ เป็นชัยชนะสำคัญ พูดง่ายๆคือถ้าเราแพ้เวียดนามเนี่ยโอ๊กว่าเราน่าจะอยู่ลำบากนะครับเพราะว่าพวกเขาก็หมายมั่นปั้นมือที่จะชนะเราอะนะเวียดนามวันนี้เนี่ยถามว่าตอนแรกๆเนี่ยเขามาดีนะครับเขามานิ่งเขามาจังหวะการเล่นเนี่ยดูดีเลยแต่พอมันไปเบียดกันมากๆเนี่ยมันกลายเป็นว่าฝั่งของไทยเราเนี่ยนิ่งกว่าแล้วก็ทำผลงานได้ดีคือเขาเนี่ยเอาตรงๆว่าเขาเหมือนหวังที่ทางด้านของดังที่ฮองอะเอาง่ายๆคือเขาไปเน้นที่ดังที่ฮองถ้าดังที่ฮองไปอยู่แดนหลังปุ๊บเนี่ยเกมลุกเขาเงียบเลยนะเพื่อนๆนะคนอื่นๆนะครับอย่างเบอร์14ของเขาอะไรแบบนี้ก็ไม่ได้เนียบขนาดดังที่ฮองไงเพราะฉะนั้นเนี่ยพอดังที่ฮองไปอยู่แดนหลังปุ๊บเนี่ยเขาเงียบเลยนะครับส่วนของเราเนี่ยกระจายแต้มกันตีได้ดีนะโอ๊คไม่มั่นใจว่าแต่ละคนเนี่ยแต้มเท่าไหร่นะขออภัยเพื่อนๆนะตรงนี้นะครับเพราะว่าอัดคลิปเลยหลังจบเกมแต่ว่าดูจากการกระจายแต้มกันตีความหลากหลายเนี่ยโอ๊คว่าเราดูดีกว่าเกมแรกๆเป็นอย่างมากนะครับดูดีกว่าเกมแรกๆเป็นอย่างมากนะครับก็ถือว่าเราทำผลงานได้โอเคเลยนะครับหลังเกมประมาณนี้ทีมชาติไทยก็จบอันดับที่5ไปนะครับใน VTV ครับนะทีมชาติไทยU21ชุดผสมของเอสโคล่าเขาเลยครับก็ จบไปนะครับส่วนเวียดนามก็ระดับที่6ไปนะครับ U21 ของเขาเนาะอ้าวหลังเกมประมาณนี้แล้วกันนะครับเพื่อนๆนะทีนี้ครับเราไปดูคอมเมนต์ของแฟนเวียดนามกันสักนิดนึงนะครับหลังจากที่เวียดนาม U21 ของเรานะครับก็พ่ายแพ้กับ U21 ของเรานะถึงจะเป็นชุดผสมเนี่ยแต่เขา ก็มองว่าทีมชาติไทยแข็งแกร่งกว่าเขาเนี่ยในระดับหนึ่งเลยทีเดียวนะครับเอาไปดูคอมเมนต์แรกครับเขาบอกว่าประเทศไทยเนี่ยลงทุนกับวอลเลย์บอล มาตลอดนะพวกเขาเนี่ยแข็งแกร่งมากๆพวกเราเนี่ยได้1เซตก็โอเคแล้วนะครับคอมเมนต์ต่อไปครับเขาบอกว่าดูท่าทางการเล่นของนักกีฬาไทยเนี่ยแน่นอนว่านักกีฬาเวียดนามเนี่ยจะต้องไปเพิ่มเติมจะต้องไปเรียนรู้และคอมเมนต์ต่อไปครับเขาบอกว่าU21เวียดนามเนี่ยแพ้แต่ก็ยังทำผลงานได้โอเคนะ ต้องปรับปรุงในเรื่องความเร็วในการเล่นบอลและคอมเมนต์ต่อไปครับก็บอกว่าผู้เล่นไทยดีกว่านั่นคือสิ่งสำคัญไทยดีกว่าเวียดนามการชนะเนี่ยมันจึงสมเหตุสมผล และคอมเมนต์ต่อไปครับเขาบอกว่าเวียดนามเนี่ยค่อนข้างที่จะมีการป้องกันที่ไม่ดีทีมชาติไทยเนี่ยดีกว่าคอมเมนต์ต่อไปครับเขาบอกว่าประเทศไทยเนี่ยอยู่ในระดับที่ดีกว่าเวียดนามเวียดนามเนี่ยมีความผิดพลาดค่อนข้างที่จะเยอะในเกมนี้คอมเมนต์ต่อไปครับเขาบอกว่าเราจะต้องไปเพิ่มความแข็งแกร่งในเกมนี้เนี่ยเราไม่สามารถที่จะต่อกรกับทีมชาติไทยได้และคอมเมนต์ต่อไปครับเขาบอกว่าสาวไทยเนี่ยมีความตื่นตัวมีจินตนาการมีความกล้าเล่นมันเกิดจากการที่พวกเขาเนี่ยได้รับการฝึกอบรมที่ดีมากๆประมาณนี้นะครับแล้วคอมเมนต์ต่อไปครับเขาก็บอกประมาณว่ากลับไปซ้อมมาใหม่ ตอนนี้ถือว่าโอเคแล้วแต่ก็ต้องไปเพิ่มเติมในหลายๆจุดประมาณนี้นะครับแล้วคอมเมนต์ต่อไปครับก็บอกว่าอย่างน้อยก็สามารถชนะพวกเขาได้1เซตคอมเมนต์ต่อไปครับเขาบอกว่าผู้เล่นไทยเก่งมากๆคอมเมนต์ต่อไปครับเขาบอกว่าข้อผิดพลาดมันเยอะเกินไปนักกีฬาไทยเนี่ยข้อผิดพลาดน้อยกว่าเราและคอมเมนต์ต่อไปครับเขาบอกว่าประเทศไทยเนี่ยเล่นได้ดีมากๆพวกเราเนี่ยสามารถชนะมาได้1เซตแต่จริงๆแล้วเนี่ยพวกเราก็ควรจะต้องกลับไปทำให้มันดีกว่านี้ฝึกให้ดีกว่านี้ประมาณนี้นะครับเพื่อนๆนะ และคอมเมนต์ต่อไปครับ เขาบอกว่าการเล่นในวันนี้มันพิสูจน์ได้เห็นเลยว่าทีมชาติไทยเนี่ยแข็งแกร่งมากๆประมาณนี้นะครับและคอมเมนต์ต่อไปครับเขาก็บอกประมาณว่าเกมวันนี้ฉันคิดว่าพวกเราเนี่ยเล่นช้ากว่าเขานะ และคอมเมนต์ต่อไปครับเขาบอกว่าการแก้เกมของไทยเนี่ยทำได้ดีมากๆพวกเราเนี่ยควรจะมีการศึกษาการแก้เกมการเรียนรู้เพิ่มประสบการณ์แบบ feeling ประมาณนี้นะเพื่อนนะแล้วคอมเมนต์ต่อไปครับเขาบอกว่าการเจอกับทีมชาติไทยเนี่ยU21 เจอกัน2นัดเนี่ยเราก็พ่ายแพ้เขาไปทั้งหมดมันเป็นอะไรที่เหนื่อยมากๆและคอมเมนต์ต่อไปครับเขาบอกว่า ดังที่ฮองเนี่ยโดนจับทำให้พวกเราเนี่ยไม่สามารถที่จะเล่นอะไรได้ง่ายๆวันนี้ก็ต้องยอมรับนะครับว่าพอเราปิดดังที่ฮองแล้วเนี่ยทางฝั่งเวียดนามก็เงียบเลยนะแล้วก็อีกอย่างหนึ่งก็คือเราเปิดบอลเขาเรียกว่าเราเสิร์ฟดีอ่ะเพื่อนการเปิดบอลแรกของเขาเนี่ยมันไม่ดีเท่าที่ควรนะครับเราจะเห็นว่าดังที่ฮองเองเนี่ยถ้าไม่ใช่บอลที่มาแบบเซตสวยๆเนี่ยดังที่ฮองก็จะเล่นลำบากนะครับก็ตรงนี้เป็นสิ่งที่ไทยเราก็แก้มาได้ดีนะแล้วก็มีการเสิร์ฟจี้ไปที่ดังที่ฮองด้วยนะครับก็คือเสิร์ฟตัดแนวรุกเขาเลยครับ แล้วคอมเมนต์ต่อไปนะครับเขาบอกว่าให้กำลังใจU21 นะ มันมีอะไรที่ต้องเพิ่มเติมแหละฉันจะอยู่เบื้องหลังคอยช่วยเสมอ และคอมเมนต์ต่อไปนะครับเขาก็บอกว่าทีมชาติไทยเนี่ยมีกลยุทธ์ที่ดีในการเล่นและคอมเมนต์ต่อไปครับเขาบอกว่านี่ขนาดไทยเนี่ยไม่มีวริศรานะพวกเรายังไม่สามารถที่จะชนะได้เลยถ้ามีวริศราเนี่ยพวกเขาคงชนะเราไปได้แบบสบายๆ feeling ประมาณนี้นะเพื่อนนะ แล้วคอมเมนต์ต่อไปครับเขาบอกว่าเด็กไทยเนี่ยมีจิตใจที่มั่นคงมากกว่าพวกเราและนี่ก็เป็นคอมเมนต์ของแฟนเวียดนามที่ยกนำมาฝากเพื่อนๆครับซึ่งส่วนใหญ่นะครับก็ชื่นชมนักกีฬาไทยนะครับว่า ผลงานดีนะครับดีกว่าของพวกเขานะแต่จริงๆวันนี้โอ๊คชื่นชอบชื่นชมนักกีฬาไทยคือเราเห็น passion ที่มันร้อนแรงมากๆครับวันนี้ passion แต่ละคนเนี่ยถือว่าดูดีมากๆเลยทีเดียวการวิ่งไปรับบอลจังหวะการเล่นนะครับบอกว่าวันนี้ passion เราดีแล้วก็จบที่5 VTV ครับโอ๊คถือว่าอยู่ในเกณฑ์ที่น่าพอใจนะครับเพื่อนๆนะต้องบอกว่าทีมชุดนี้ระหว่างทางเนี่ยมันมีอะไรค่อนข้างที่จะเปลี่ยนแปลงกันพอสมควรนะอย่างพี่ดาวไปแบบเนี้ยไอเราก็คิดว่าน้องๆจะเขวแต่ว่าก็ไม่เขวนะจริงๆน้องๆก็เล่นได้ดีกับเกมออสเตรเลียแล้วก็เล่นได้ดีกับเกมนี้ด้วยนะครับเพื่อนๆอ้าวก็ถือว่าทีมชาติไทยU21 ชุดผสมนะครับไปในนามเอสโคล่าเดี๋ยวก็ทำผลงานได้ยอดเยี่ยมเลยทีเดียวนะครับวันนี้ประมาณนี้นะครับกับการสรุปหลังเกมแล้วก็คอมเมนต์ของแฟนเวียดนามนะครับเพื่อนๆเห็นอย่างไรสามารถคอมเมนต์มาที่ใต้คลิปได้เลยนะครับวันนี้ก็ขอตัวลาไปก่อนเดี๋ยวกลับมาพบกันใหม่นะครับสวัสดีครับเจอกันครับบ๊ายบายสวัสดีครับขอบคุณทุกคนมากๆนะครับสวัสดีครับสวัสดีครับ